เปลี่ยนท่าหน่อย เปลี่ยนท่าหน่อย
ขอบัตรดอยด้วยค่ะ
ยิ้มลาบูบูใช่ปะ
ลาบูบู
อะไรอีก
ไม่จะเล่า
เราทำไมเรียบร้อยขนาดนั้นล่ะ
ถ่ายรูปเหรอ ทางนี้บ้าง
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
มหาสมุทรมาไหม โอ้ยทำไมด้วยอ่ะ
เราบากก็ได้
ท่ามันยากเลย นี่ท่าที่เราซ้อมกันเมื่อกี้
ฮะ
หัวใจเลย
โอ้ย
หัวใจเหลี่ยมๆนะ
กว่าจะได้รักมันก็ยากอย่างนี้แหละ บอกตัวเองเหรอ สงสารอ่ะ
ทุกคนผมขอนะท่าดีเนี่ย
หมดแล้วครับ เดี๋ยวขอไปคิดก่อนดีกว่าเพื่อความแบบบางทีแบบเผื่อเรามีเวลาแบบแป๊บเดียวผู้พระเอก เราก็จะตรงกัน
ให้ผมคิดอย่างเงี้ยทุกคนไม่ต้องห่วงเลย ท่ายากแน่นอน
เดี๋ยวผมคิดชุดเซ็ตมาให้
ครับ
คือเซตว่ะ
ถ้าต้องรักล่ะครับก็ต้องคู่กับมหาสมุทรอยู่แล้ว
ชุดเซ็ต แอบยิ้มกุ้มกิม
พี่แซวเออ
ใช่จริง อุ้ยทุกคนพรุ่งนี้เขาจะซื้อผมกลับกรุงเทพแล้ว พรุ่งคือ EP 4เนี่ย
For about episode 4 of Love Sea tomorrow อ่ะกลับมา
อุ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
spoil ก่อน
อ๋อโอเค
<laughs> น้องดื้อนิดนึงครับ
คือ EP 4เนี่ยทุกคนอยากบอกว่า
ใส่เสื้อน่ารักจังเลยอ่ะ
ถ้า ผมอะตอนผมอ่านบทนะมันจะมีฉากนึงรู้สึกเหมือนแบบ
แม่มาหาแล้วนะลูก
การ์ตูนญี่ปุ่นอะ ที่แบบพระเอกกับนางเอกจะลากันอะแบบ
ของไอคิม19ป่ะ
like that อะ
In EP4 for say that have some scene that feel like anime.
Yes
It is scene that about that two character will like separate.
yes bye bye อะ bye bye กันอะ ไม่แต่จริงๆนะตอนที่อ่านบทรู้สึกว่าเราแบบชอบมากมันเป็นสิ่งแบบเกือบจะลาแล้ว แล้วมันเกิด
It is the scene about the two characters that have to say goodbye. แปลครบแปลให้ครบ
นี่คุณเป็นล่ามได้นะคุณเป็นล่ามที่แปล
เก่งไหม ลองดูลองต่อ
ใช่แต่ว่า EP 4เนี่ย เหมือนมันจะเป็น EP ที่กำลังปูเรื่องเข้าทางกรุงเทพ ใช่
EP4 is like the scene that the crab o yeah แคบหมู
ครับอร่อยเลย
In EP4 ต้องรัก and มหาสมุทร will go back to the Bangkok together.
Yes แล้วเราจะมาเดากันว่าคุณต้องรักใช้เงินเท่าไหร่ถึงซื้อหมาสมุทรกลับมาได้
ฟรี
รู้ได้ไงอ่านนิยายแล้วเหรอ
ฮะเออจริง เพื่อทุกๆคนนะครับไปที่เอ๊ะ Love Sea คือเรื่องอะไรสามารถติดตามได้นะครับพี่ๆชั้น2ชั้น3นะครับ
ถ่ายเก่งมาก
เอาดูได้ที่ไหนอุ้ย ขายของเก่งมาก ก็ทุกคนนะครับฝากต้องรัก
ไม่ต้องเป็นเสียงเหมือนโฆษกบางทีเวลาการประกาศอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นโทนเสียงของโฆษกเนี่ยคนจะสนใจ เพราะว่ามันเป็นการตลาดที่เขาทำมาแล้ว
มันเป็นเรื่องของการใช้เส้นเสียง
ใช่ใช่
ให้ฟอร์ดเดี๋ยวเป็นฟอร์ดพูดแล้วพี่แปล
ไม่
เป็น full option ไง
เมื่อกี้พี่จะขายแล้วไงปุ๊บ
พี่ก็ขายไม่ค่อยเก่งซะด้วยอาจจะลองดูแล้วกันนะ ก็ขอฝาก ต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปติดตามกันได้นะทุกๆวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 GMM 25 สามารถดูเป็นเวอร์ชั่นออนไลน์ดูเป็นเวอร์ชั่นออนไลน์ได้ที่แอป iQIYI ในวันอาทิตย์เหมือนกันแบบ uncut เวลา 5 ทุ่มครึ่ง on air สดทางช่อง GMM 25 เวลา 4 ทุ่มครึ่งและมีแบบออนไลน์ต่อกันเวลา 5 ทุ่มครึ่ง อย่าลืมนะต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ฝากด้วยครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมไปปิดทองลูกนิมิตหลังโบสถ์ด้วยนะครับทุกคน เก่งเนาะเหมาะกับการเป็นแบบมัคคทายกมากเลยอ่ะ อย่าบวชนะขอร้องล่ะ
ชุดขาวด้วยเอ้า
จริง
ได้พอดีเลยทุกคน
แล้วเขาสวดมนต์ก่อนนอนจริงนะคุณไม่ได้พูดเล่นนะ
โอ้
เรา
spoil
ก็รู้หมดเลยอะไรนะครับ บวชเลยอยากเต้น คือถ้าอยากเต้นจะจัดงานให้ได้ไม่ต้องให้บวชได้ บวชให้บอสเต้น ผมกลัวคนนั้นจะไปบวชก่อนผมตอนนี้
ล่าสุดได้ข่าวว่าชวนจะไปทำบุญ
ล่าสุด เขาฝากมีคนเล่าให้ฟังว่าเขาจะไปปฏิบัติธรรม โอ้พี่บอสเอ้ยแต่เขาพูดจริงนะ ผมว่าเขาพูดจริงว่าเขาจะไปปฏิบัติธรรมเพราะคนนี้เนี่ยเขาเป็นสายแบบ ที่จริงพี่พีทว่าสายบุญแล้วนะเสี่ยบอสนี่เขาเป็นสายบุญยิ่งกว่านะเขาสามารถละทิ้งทางโลกแล้วเข้าวัดได้เลย
อย่าเลยอย่าพึ่งเลย อยู่กับครอบครัวก่อน
เดี๋ยวเขาน่าจะมาบอกว่าเขาจะแต่เขาจะไปจริงเขาบอกผมว่าจริงเหรอพี่บอส จริงจะชวนผมด้วยผมว่าอุ้ยไม่ได้ คือขาดโทรศัพท์วันเดียวก็จะตายอยู่แล้ว3 วันโอ้โหสมาธิสั้นพอดี
เชื่อ
ไปไหม
ฮะ
แล้วมีพีทไปเดี๋ยวผมไป เฮ้ยอย่าดีกว่าขอถามเขาพูดไม่เอา สองคนนี้เขาดูไปกันได้แต่ผม
ได้หนา
เวลานั่งสมาธิจะเป็นอย่างเงี้ยเคยแล้วนะถ้านั่งสมาธิมันจะแบบ
อยู่ไม่นิ่งยึบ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 
จริงแล้วหลวงพ่อเขาไม่ปวดหลังหรอ
กินยากินยา
หรอ คือผมมานั่งครึ่งชั่วโมงก็ปวดหลังแล้วอ่ะแล้วคิดหลวงพ่อแต่ละองค์อ่ะ เขาไม่ปวดหลังกันหรอ
นั่งคุยได้เลยครับ
ใช่ไหมแต่เขาอดทนหรอ
โอ้ยเก่งใจจังเลยทุกคน
ไม่ แต่ ผมเคยบวชภาคฤดูร้อนเดินธุดงค์ด้วยนะตอนเด็กๆอ่ะ เดี๋ยวเอารูปมาให้ดู ผมบวช15 วันอ่ะเดินธุดงค์อยู่10 วัน ดำเมี่ยมเลย
โอ้ยสงสาร
ไม่ผมอะเคยบนไว้ตอนเข้าม.1 ว่าถ้าสอบโรงเรียนเข้าติดอะจะบวช
อ่ะ
ภาคฤดูร้อน
บวช ภาคฤดูร้อน
แล้ววัดที่บวชเป็นวัดป่า
เป็นวัดป่า
ใช่แล้วคราวนี้วัดเนี้ยเขาจะอยู่วัดแค่5 วันอีก10 วันอะจะเดินธุดงค์รอบจังหวัด แล้วก็เวลานอนก็ไปนอนในป่านอนในวัดนอนตามแบบที่ร้างๆอะไรอย่างเงี้ย
เจออะไรไหม
คือจริงๆอะไม่เจอแต่มันเกิดการ imagine กันต่างๆนานาด้วยความที่ลูกเณรเยอะอะทุกคน ความที่ เณรพอเณรเยอะอะ have
เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวยืน
many many baby monk อะ พอแบบ have many baby monk แล้วแบบ baby monk have imagine อะ
Baby มั้ง
อะไรนะ baby อุ้ยไม่ได้
Baby แครอทไม่ใช่ ให้บอก baby แครอท
โอ้ยไม่ได้ เณรภาษาอังกฤษอะไรอ่ะ
ฮะ
baby monk ก็ได้มั้ง เณรภาษาอังกฤษอะไรครับทีมแปล children monk
Children มั้ง
โอ้ baby monk ก็ได้อยู่ใกล้กัน
ไม่อันนั้น baby จะเด็กเกิน
อ๋อ children monk จะ when I go the มัธยมอ่ะ นะไอ้บวชเป็น children monk
High school high school
high school children monk children ไม่เป็น
yeah
low school ดิยังไม่ high
ลองเล่ามาก่อนลองเล่ามาก่อน
เราเป็น children monk แล้วแบบคือเด็กอ่ะก็จะจินตนาการอ่ะต่อให้เป็นเณรอ่ะก็จะแบบ คือบางทีเพิ่งไปครั้งแรกแต่รู้ได้ไงว่ามีผี แบบเนี่ยตรงเนี้ยมันเคยมีคนตึ๊ดตึ๊ดฮะเพิ่งมาไม่ใช่เหรอเขาเล่ามา
เขาคือใคร
ไม่รู้เขาคือใครก็ไม่รู้แต่มันเลยคือจริงๆอ่ะมันเป็นจิตวิทยาในการหลอกให้กลัวให้เราแบบไม่ออกไปไหน
แล้วออกไหม
ไม่ออกเพราะว่าหลับ
อุ้ยจิตวิทยาอาจจะใช้ไม่ได้ผล
เดิน
หลับก่อน
แล้วมันนอนในกฎทุกคนเห็นกฎปะที่เป็นแบบ เห็นปะที่เขาแบบแล้วตอนแรกอะนึกว่าผมต้องนั่งสมาธินอนแต่อ๋อจริงๆไม่หรอก
นั่งสมาธินอน นั่งยังไง นั่งสมาธิหลับเป็นยังไง
ไม่คือกฎมันเป็นแนวตั้งไง
ทำให้ดูหน่อย
คือกฎมันเป็นแนวพบกฎมันเป็นแนวตั้ง
เดี๋ยวพี่เป็นกดให้
มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นกฎจริงๆเขาเป็นกฎที่มันเป็น ใช่
เข้าใจ
กฎเป็นโลก
ทุกคนเข้าใจแล้วเราต่อ
แล้วเราอะคิดว่าถ้าเรานอนแล้วเราต้องนั่งอย่างนี้แล้วนอน
นั่งหลับ
แต่จริงๆอะของจริงทุกคนเป็นอย่างนี้ ไม่แต่ตัวเล็กเราตัวเล็กไงเราเป็นเนรเราตัวเล็กเรานอนได้
เราเป็นไอ้ตาตะเล็ก
ที่ม.1 เองตัวแค่นี้เอง สนุกสนุกทุกคน อีพีเคยบวชหรือยัง
คือมีแค่บทหน้าไฟอย่างเดียว แต่ก็คิดอยู่ว่าหลังจากนี้จะหา
ค่อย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 
เล่นแซวเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่กับน้องไปก่อน เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวบวชพร้อมกัน4 คนเลยฟอร์ดพีทบอสตัวอื่นเนี่ยยังไม่บวชทั้งคู่
เราก็จัด fan meeting
งานใหญ่ประจำปี อุปสมบทหมู่ เดี๋ยวมา topic นี้ได้ไงวันนี้ ตายละ
เป็นหมอลำเลย
โอเคเนาะเราหมดเวลาแล้วเหรอ คุณเจอยากถ่ายรูปมาดี
พี่เจ
เรา
โอเค
ครับโอเคเราเดี๋ยวนิมนต์นะครับตาเจเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ตาเจนะ take a photo นะครับตาเจนะตาเจนะ